ตัวเย็นบาน please ตัวเย็นบาน ออกเสียงถูกปะ Hello Myanmar fans Can you please me a happy birthday Annie? Happy birthday Annie. Hope you get all good. ตอนนี้ไลน์เงียบเลย ทำไมอ่ะ เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวก็ตีกันอีก เข้าไปทำไม เข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็มีคนมาตีให้เห็น ตีกันให้เห็นอีก เลยไม่เข้าไปดีกว่า ไม่อยากเห็น เห็นแล้ว เห็นแล้วบั่นทอนจิตใจไม่ชอบ ตรงไปปะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเข้าไปเห็นคนตีกันเอง รู้สึกบั่นทอนจิตใจ รู้สึกเข้าไป เข้าไปเป็นอะไรเนี่ย เข้าไปเป็นกรรมการห้ามมวยเหรอ จัดคอนเสิร์ตของตัวเองให้ดูหน่อย เอาเป็นว่า <laughs> ไปมีเวลาว่างขอไปเรียนร้องเพลงก่อนแล้วกันนะฮะ หล่อครับ ขอบคุณมากครับ ให้กำลังใจหน่อยค่ะ เหนื่อยมากเลย วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะครับ กลางสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็สู้ต่อไปเนาะ ก็เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ขอทำให้วันวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ รู้สึก appreciate นะครับ หรือว่ายินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้หมายถึงว่ากับลมหายใจที่ที่เรายังมีอยู่ในวันนี้ เรายังมีร่างกายครบ สามสิบสอง เรายังมีมีงานให้ทำ มีบ้านให้นอน มีรถให้ขับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มากกว่าคนที่ไม่มีอะครับ ถ้าเราคิดแบบนี้แล้ว ผมจะรู้สึกว่า เราจะมีกำลังใจสู้ต่อไปเยอะ ถึงแม้ว่าหนี้เราจะเยอะกว่าเขาก็ตามแต่ใดๆแล้วเราก็มีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าคนอื่น หาเงินได้มากกว่าคนอื่น ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังเหน็ดเหนื่อยเรื่องงาน เหน็ดเหนื่อยเรื่องแฟน เหน็ดเหนื่อยเรื่องชีวิต เหน็ดเหนื่อยเรื่องครอบครัว หรือเหน็ดเหนื่อยเรื่องอะไรมาก็ตามนะครับ มารับพลังไปจากเราเลย พิ้ว เบาได้ก็เบาช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าฟิตเนสนะฮะ แต่น้ำหนักร่วงมาประมาณ สี่ห้า โลแล้วครับ กินของหวาน กินน้ำปั่น กินทุกอย่างครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ enjoy eating มาก แล้วก็ไม่อ้วนเลย <coughs> อืม Can you say fighting to me? Fighting. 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 <laughs> Hello from Hong Kong. Hi.
ใช่ครับใดๆก็คือถ้าเราสามารถ พอใจกับสิ่งที่เรามีได้นะครับชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยจริงๆนี่นึกนึกย้อนกลับไปยังรู้สึกว่า อะไรหลายๆอย่างทำอะไรเกินตัวไปแต่ว่าในเมื่อเลือกที่จะทำไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ไปให้สุดทางแค่นั้นเอง เป็นแค่ช่วงนี้ครับเป็นแค่ช่วงนี้ดูจากญี่ปุ่นค่ะสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับตอนนี้ คิดถึงญี่ปุ่นมากเลยไปเที่ยวครั้งเดียวก็อยากกลับไปแล้ว โคบังวะ โคบังวะ ตอนนี้ก็คืออยากกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นมากรู้สึกว่า คิดถึงญี่ปุ่นไปเที่ยวครั้งเดียวก็คืออยากกลับไปอีกนะฮะ พี่ว่านเหมือนมากพี่ว่านธนกฤษเหรอ ว่านไหนฮะ จะเอาเราไปเทียบกับคนอื่นได้ยังไงเราไปสู้อะไรเขาได้ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันตัวเป็นๆอีกเร็วๆนี้ครับกำลังคิดอยู่ว่า อยากจัดมีตติ้งวันเกิดได้แต่วันเกิดให้ได้อยากเจอทุกๆคน เพราะว่าช่วงนี้อีเวนต์ก็จัดไม่ได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้กำลัง รออัปเดตสถานการณ์อยู่เพราะว่า อยากจัดมีตติ้งที่สามารถเจอทุกคนได้เจอทุกคนโดยที่เราเราไม่ต้องพยายามรักษาระยะห่างกันเจอทุกคนได้โดยที่เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งอยากกอดทุกคนอยาก อยากอยากแลกเปลี่ยนกำลังใจกับทุกคน ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีแล้วก็พอดีว่าช่วงนี้จริงๆอยากทำโฟโต้บุ๊กแต่ว่า ยากจังเลยเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายละครหนักวันหยุดเราก็แบบต้องเคลียร์เอกสารหลายๆอย่าง มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราต้องทำก็เลยช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆ Can you speak English? I can't understand Thai language พูดยังไงดีมีแฟนหลายหลายภาษาจัง พี่ปอนไปไหน พี่ปอนมา translate ให้หน่อย อยากเจอแล้วแต่อยู่กระบี่ไว้ว่างๆค่อยมาเจอกันก็ได้น้องเหมียวเหมียว เอาอะไรลูกเอาอะไรครับเอาอะไร ไว้ถ้ากอดได้จะให้กอดนะฮะจะให้กอดทุกคนเลยให้เรียงคิวกันกอดเลย โอเคไหม แต่รอก่อนรอกันไหวหรือเปล่า อย่าเพิ่งหนีเราไปไหนแน่ กันก็พอเราสัญญาว่าเราจะให้กอดทุกคน ดีไหม <laughs> พูดหลายภาษากลัวจะสับสนตัวเองฮะ ทุกนี้ภาษาธรรมดาก็ ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เราอยากให้พี่ฟิล์มจัดช่วงเช้าถ้าช่วงเย็นเรากลับค่อนข้างลำบากครับ ได้ครับจริงๆก็ตั้งใจว่าจะจัดแบบนั้น แต่เดี๋ยวขอดูสถานการณ์อีกทีนึงอาจจะเป็น อาจจะเป็น meeting เล็กๆปีนี้อาจจะไม่ได้จัดอะไรยิ่งใหญ่มากครับ อาจจะไม่ได้จัดอะไรยิ่งใหญ่มาก จริงๆคิดอยู่ว่าอาจจะไม่ได้อาจจะจัด meeting charity การกุศลเล็กๆแล้วก็นำเงินไปบริจาคทีหลังจะได้ ไม่ต้องเดือดร้อนหลายๆคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดที่เขาสามารถมาเช้าแล้วเย็นจะได้กลับบ้านได้ เราเรียนไม่จบช่วยเหลือเรากลับด้วย ทำไมเราเรียนไม่จบล่ะครับเราไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่าครับ Can you say hello เวียดนาม Say hello ไม่ไม่ทันละหลายประเทศเกิน Can you show your lovely smile เขาลืมเอาตามา เพราะว่ายายไม่มาด้วยขอกำลังใจในการเรียนหน่อยค่ะสู้ๆนะครับสำหรับคนที่ กำลังเรียนอยู่นะครับไม่ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมหรือปิดเทอมหรือยังไม่รู้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ อยากขอในความจริงบ้างก็ต้องมาเจอกันบ้างนะฮะยินดีเจอทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรานะครับถึงเราจะดูแล ได้ เต็มที่ไหมก็เต็มที่นะเราเต็มที่กับของเราแต่ว่าจะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถูกใจทุกๆคนแต่ว่าเราก็พยายามเต็มที่ในแบบของเราที่สุดแล้วเราอยากแค่ให้ทุกคนรู้ว่าการที่เข้ามาที่ Line Square หรือเข้ามาที่บ้านของเรานะครับ อยากแค่มาแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆซึ่งกันและกันมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ไม่อยากให้คิดด้านอื่นเนาะอะไรที่ไม่ดีก็มองข้ามไป มองข้ามไม่ต้องสนใจคนอื่นสนใจแค่เราและตัวคุณก็พอ ไม่เจอกันปีกว่าแล้วก็รีบๆมาหาสิครับ ใครโดนแกงนี่ครับมาแล้วนะครับเจ้าของเสื้อตัวสีดำนี้นะครับ และเสื้อสูทอีกหลายๆตัวใน ละครเรื่องนี้นะครับพี่พีนะครับพินภัทรนะครับดีไซเนอร์ใครที่อยากตัดสูทนะครับตัดชุดนะครับสามารถเข้าไปสั่งได้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลัก ใจดีอย่างพี่พีนะครับ วันนี้พี่พีก็มาเป็นสไตลิสต์ให้เองนะครับมาขนเสื้อมาดูแลเรื่องการแต่งตัวให้เราเองเลยต้องขอบคุณพี่พีมากจริงๆครับ คุณพีทกับคุณเพียรใช่ไหมครับผอมลงใช่หรือเปล่าครับใช่ครับผอมลงครับ น่าจะประมาณตอนนี้ไม่ได้ชั่งนานแล้วน่าอยู่ที่หกสิบหกได้แล้วมั้งผมไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะ โอ้โห น้องทองน้องทองน้องทองบุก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 ไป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 น้องทองขึ้นไป น้องทองขึ้นไปลูกน้องทอง น้องทองลูกขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปลูก น้องทองขึ้นไปน้องทองน้องทองขึ้นไปอีกอย่างนั้นแหละลูกขึ้นไปขึ้นไป แป๊บนึงนะ อ่ะตั้งยังไงดี เงินก็ต้องหาไลฟ์ก็ต้องไลฟ์ ไปจ้ะน้องทองแม่ทองกวาว แม่ทองกวาวขึ้นไปลูก เจ็บแต่ต้องถอย ปล่อยเธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทน ยื้อและยอมยิ้มให้มัน ไปจ้ะน้องทองน้องทองกวาวขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไป concentrate หลายอย่างมากฮะ ทองก็ต้องเทรด รอดูติดตามสถานการณ์ทองคำคืนนี้นะฮะ ลาไลฟ์จะตัดไหมนานจัดเออตัดก็พอตัดตัดแค่ไหนก็พอแค่นั้นนะฮะวันนี้ว่างก็มาคุยกับทุกคนสักหน่อยนะฮะ ทองกวาวของเราจะขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่นะหนึ่ง พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยสามสิบแล้วนะครับเราปิดนี้กันปิดนี้กัน ปิดน้องปิดหนีกัน อยากเห็นพี่ฟิล์มเล่นละครกับพี่ใบเฟิร์นอีกจังเดี๋ยวก็ได้เห็นครับ <coughs> อืม เจ็บแต่ต้องถอย ปล่อยเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีแค่ยอมทน ยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน ทองเลือกทางไหนล่ะลูก ทองขึ้นไปแต่ทองก็ทำโลต่ำลงเรื่อยๆนะลูก ไปจ้าไปจ้า ไปจ้าน้องทองลงไปน้องทองขึ้นมาแล้วน้องทองก็ลงไปสิลูก ห้าร้อยจุดแล้วนะครับ เราฟังเพลงนี้ตลอดเวลาแล้วเราก็ คือ ฟังเวอร์ชัน cover ฟังทุกเวอร์ชันคือมันแบบ มันดีมากๆฮะมันดีมากๆจริงๆ อืม อ๋อติดแนวต้านเก่า ไปเลี้ยงแมวแล้ว <coughs> ต้องเรียนอีกครับลองต้องเรียนอีกยังต้องมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลย อืม cover เนาะของต้องของน้องเบลวลิตเราชอบของ ของอะไรอะ Mass Studio อะเวอร์ชันนั้นนะฮะ Mass Studio ที่ผู้หญิงเสียงเล็กๆฟังแล้วมันแบบ มันเหงาอ่ะมันจะตาย ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่เกาะล้านห่างรักครับ เกาะล้านเกาะนี้ไม่ใช่ วันนี้อยู่เวรที่โรงเรียนค่ะเดี๋ยวพี่ฟิล์มไปด้วยเลยทั้ง เป็นคุณครูเหรอครับ หนูจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับตั้งใจอ่านหนังสือสอบนะครับสู้ๆหล่อตาแตกเราเป็นไรทำไมอ่ะจ้องโทรศัพท์นานเหรอตาเลยแตกเหรอไม่ใช่ <coughs> ท่องบทตอนไหนครับพี่ เอางี้ก่อน จะได้ไอ้นี่ไหมจะได้ไอ้นี่ไหม เจ็บแต่ต้องถอย ปล่อยเธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ สักครู่นะฮะคืนนี้นอนกี่โมงตอบไม่ได้เหมือนกันฮะ ทำไมเข้าบายอ่ะพี่ ที่หนึ่งศูนย์ใช่ไหม มันเกิดแต่มันมันก็ไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำใดใน เอช หนึ่ง นี่พี่ เข้าเข้าแค่สาเหตุพอ hidden นี่คือ checklist ไม่ครบนะ คลาสสิกใน time frame ไอ้นี่เหรอ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมเมื่อกี้ตั้งแต่ศูนย์แปดถ้าไปใช่ไหมผมก็เข้าแต่ปิดไปแล้ว ก็ไม่แน่นะพี่ มันมันไม่ยกไฮเลยอะยกมันมันทำไฮต่ำโลต่ำตลอดเลยวันเนี้ยทั้งวันตอนที่ตอนที่พอหลังจากที่ยืนเหนือ เหนือหนึ่งศูนย์ขึ้นไปได้แล้วไปอยู่ที่สองศูนย์ก็ค่อยๆแบบไฮมันต่ำลงโลมันก็ต่ำลงเรื่อยๆเริ่มแทงลึกเรื่อยๆอะ เทสหนึ่งเหรอ อ๋อ อ่าอ่าอ่า จริงๆวันนี้ผมก็ได้วันนี้วันนี้ก็ได้มาวันนี้ก็ได้มาสี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ย มันว่างอ่ะว่างว่างแล้วอดดูไม่ได้วะ เบาเบามือเบามือพี่วันนี้เบามือ ไม่เบาแล้วเบาแล้วเมื่อเช้าหนักมือ ตอนเย็นเบาละเพราะได้กำไรเยอะแล้วไง เรื่องหาเงินต้องจริงจัง ก็รอดูต้องรอดูที่กี่โมงแล้ววะรอดูตลาดสองทุ่มอะพี่รอดูสถานการณ์มันมีข่าวอะไรบ้างวันเนี้ย จริงๆมัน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 มี ไม่แต่วันนี้มันมีข่าวด้วยนะพี่เขาอาจเขาอาจจะรอข่าวป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คข่าวก่อน เรื่องทำมากินแป๊บนึง โหพี่อุ้มเข้ามาแซวขนาดนี้ สองทุ่มครึ่งมี ซี พี ไอ พี่ สาม แล้วก็มีประกาศราคาน้ำมันดิบตอนห้าทุ่มมั้ง รอรอดูรอดูรอดูท่าทีก็ผมถึงเบามือไงเล่นแบบมาเล่นแบบอ่ะ ตอนแรกก็หนักหนักมือตอนแรกแบบ ออกไปออกไปศูนย์จุดเท่าไหร่วะรวมๆแล้วศูนย์จุดสี่อ่ะค่อยๆไล่ปิดก่อนเขียวปิดเขียวปุ๊บปิดเขียวปุ๊บปิด เหลือไว้ศูนย์เหลือเหลือไว้ศูนย์จุดศูนย์ห้าแต่ว่ามีไม้หนึ่งคาอยู่ข้างบนที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนี่คือติดอยู่ศูนย์จุดหนึ่ง
ตามทรงอ่ะทรงเนี้ย เลยก่อนหน้านี้ก่อนทำทรงได้อยู่ใช่ไหม วันนี้เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ได้ราคาระยาวห้าสิบได้
รอดูรอดูปิดวันนี้ดีกว่า ผมว่ารอดูข่าวช่วงสองทุ่มดีกว่ามันอาจจะทะลุก็ได้ เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แรงที่สุด
ใช่แล้วแบบเลยออกมาสองพัน
เก้าห้าใช่ไหมถ้าทะลุผมก็ปล่อย
เออ ออกมาสองพันเก็บงานนี้ตอนนี้ประมาณไหม
<laughs> ก็ปล่อยมันไปมันทำอะไรไม่ได้พี่ใดๆก็คือเรากำไรก็พอ
เออแล้วเนี่ยเรายังถือว่าเก็บไว้ได้
ก็วันนี้กำไรมันได้เยอะอยู่นะ พอร์ตเล็กได้มา
ไม่เยอะ
หกสิบกว่าจากจากเท่าไหร่วันร้อยกว่า จากประมาณสองร้อย แล้วก็ยัง
อ่านไง เพราะว่ามันไม่ใส่ไงเนี่ยใส่เก็บเก็บตัวเนี่ย
ก็ไม่ผมก็ผมก็เล่นอยู่แค่นั้นนะผม พอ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 ได้ปุ๊บเข้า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 บางทีร้อยจุดปิดร้อยจุดปิดร้อยจุดปิดอ่ะ
อืม
เออเราดูสถานการณ์ก่อน
เออ น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของคน
ใช่ฮะ
เออร้อยอยู่แล้วนะ
อยู่ สาธุ ให้มันบินบินได้ก็ดีไม้ล่างผมยังถืออยู่ แปดสองแปดสอง ยังถืออยู่
โอ้ยมันมีอะไรสวยอะไรใช้แบบหนัก
ผมผมรอปิดอะรอปิดที่หกศูนย์เอาจริง
เออ จะเป็นสิ่งนะ
โอ้ยถ้าหกศูนย์เท่ากับว่าเท่ากับว่าผมทำลายสถิติถือนานมากเลยนะ แปดพัน จุด
เออ ได้
ไม่เป็นไรผมรอได้ไม่ติด ผมรอได้
ได้
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองไม้
เนี่ยรอไป
รอไว้ดี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ซีเรียสก็ยังไงก็กำไรปิดมาโดนสวอปไปก็ กำไรอยู่ดีถือไปดิ เดือนนึงก็ถือได้ ถ้ามันขึ้นไปหกศูนย์จริงอ่ะ
เออ รอรอดูดิ นาน
หมายถึงขึ้นใช่ไหมต้องรอดูสถานการณ์คืนนี้ก่อนเพราะว่าข่าวข่าวคืนนี้มันมันมันระดับสามอ่ะก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่ะตอบอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืมอืม
เราก็เป็นไปได้ ได้
แต่ใดๆแล้วที่ที่จากโค้ชเต้ยวิเคราะห์คือยังไง time frame ใน เอช สี่ มันก็ยังเป็นขาลงอยู่ขาลงใน time frame ใหญ่ยังได้เปรียบอยู่แต่ว่าก็รอดูเพราะใน time frame เอช หนึ่ง มันชนะมันชนะ swing high เก่าไปแล้ว ตอบตอบยาก
ได้เลยเป็นการนะ ทำเป็นเอะ
เป็น engulfing ใช่ปะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน เด หนึ่งใช่ปะ
เอาไซบาย
อ่าอ่าแบบนี้เป็น outside outside bar
ซึ่งมันมีโอกาสที่จะกลับมา
เพราะว่าเพราะว่าใน เอ สี่ มันก็เกิดไดใช่ปะ
ได้ตอนนี้เราไปทำในขนาดนี้ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ไปไหนเลย
ก็รอดูแต่ผมก็ แต่พอบางทีผมก็ขัดแย้งกับ พี่ที่เขาเขาวิเคราะห์แบบ เออก็รอดูเขาเขาอย่างใดๆก็คือวิเคราะห์เป็นวันๆนะแล้วก็เชื่อเขาเถอะ นั่นก็เบามือ เพราะว่ากำไรก็เยอะแล้วไม่อยากเสียพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้ ใช่ใช่ วันนี้ก็เลยไม่ได้เตะบอลเนี่ยเพราะว่าอีกวันหนึ่งก็ถ่ายเช้า ถ่ายเช้า ไม่รู้ว่าคนไม่เยอะมันไม่ถึงสิบเลยมั้ง อืม โอเคพี่รอดูสถานการณ์ก่อน โอเคครับครับพี่สวัสดีครับ ไม่ได้เล่นหุ้นครับ เรียกว่าเป็นนักขุดทอง เป็นนักขุดทอง เป็นอาชีพที่ เราสามารถทำที่ไหนก็ได้ เขาปล่อยแล้วเหรอ
เอ้า
คุณอัน มีคนถามหา
ซับหน้าซับหน้า
จริงเหรอ
จริง
เอาผมไปทำไมอ่ะ
เขาจะเอาจูบปอด เอาเรื่องจริงแล้วนะลูกไป
อุ้ยดีใจจังได้ถ่ายแล้วไปก่อนนะเขามาตามแล้วเขามาตามแล้วได้ถ่ายแล้ววันนี้รอมานานมากรอมานานมากได้ถ่ายแล้วคนนี้เป็นคนนัดมาเจ็ดโมงเช้าถ่ายบ่ายสอง
ฟ้องฟ้อง ฟ้องเก่ง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน